สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงบ่ายๆครับผม วันนี้ทางร้านมารีวิวในส่วนของตัวไมค์ลอยนะครับ จะเป็นไมค์ลอยแบรนด์ Audio Jockey นะครับ จะเป็นรุ่น WM-01D นะครับผม พอดีวันนี้ทางร้านได้ออเดอร์มากับทางลูกค้านะครับ ก็เลยทำการรีวิวให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ชมกันนะครับอันดับแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องสีน้ำตาล นะครับ และข้างในก็จะมีโฟมนะครับในส่วนของตัวรองรับในส่วนของตัว receiver และก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวด้ามไมค์ นะครับ2ด้าม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว สายสัญญาณนะครับ1เส้น แล้วก็จะมีในส่วนของตัวยางกันกลิ้งนะครับ2ตัว แล้วก็ จะมีในส่วนของตัวเสา นะครับ เสาสัญญาณ4เส้นนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ตัวอะแดปเตอร์ นะครับ พอดีทางร้านทำการเสียบไฟอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัว 12 โวลต์นะครับ มา 1 เส้น นะครับผม แล้วก็ ในส่วนที่สำคัญอีก 1 ชุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว คู่มือ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือภาษาไทย นะครับ ตัวนี้ก็คือจะค่อนข้าง ดีมากเลยนะครับ จะอธิบายนะครับให้กับทางลูกค้า นะครับ เวลาในส่วนของตัวการปรับจูนอะไรต่างๆนะครับ อ่านคู่มือตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวใบรับประกัน นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะครับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ อยากฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ทางร้านจะ ลองในส่วนของตัวคลิปเสียงให้ฟัง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับผม